วันนี้ก็จะขอมาเล่าสู่กันฟังเนาะเรื่องของ อิทธิคุณของเหรียญรเก้านะครับ เป็นการทั่วไปเนาะไม่ได้เจาะจงรุ่นอะไรนะครับก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ตอนที่ท่านสวรรคตใหม่ๆเลยอะผมว่าน่าจะไม่เกินสองเดือนนะคนยังแต่งตัวไว้ทุกข์กันอยู่เลยผมก็ มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่อัมพวาก็ไปเดินแล้วมันก็จะมีแผงขายของขายอะไรเนาะแล้วจะมีแผงหนึ่งเนี่ยมันมีขาย เอ่อเหรียญของรเก้ารุ่นต่างๆผมก็เดินไปตอนนั้นนะผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เออมีเหรียญพระองค์ท่านเก็บเป็นที่ระลึกไว้อีกเพิ่มอีกสักเหรียญหนึ่งก็คงดีเนาะก็เดินไปที่แผง ก็ไปเจอเหรียญ ของศาลรัฐธรรมนูญนะผมก็ทำผมก็เป็นคนที่ทำงานสายกฎหมายคนหนึ่งเหมือนกันก็ ไปก็เลยไปหยิบมาดูว่าเออสวยดีหยิบมาครับ ปรากฏว่าโอ้โห พลังออกพลังแรงมากแล้วครับคือไม่ได้ปลุกเสกเป็นเหรียญแบบเหรียญที่ระลึกออกตามที่ต่างๆที่เป็นรูปของพระองค์ท่านน่ะผมก็ ก็โอ้โหจับมาแล้ว พลังดีมากปกป้องคุ้มครองคือ ดีโดยไม่ต้องปลุกเสกใดๆผมยืนยันแบบนี้นะถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ได้ใช้เป็นกระสาบมาก่อนนะดีโดยไม่ต้องปลุกเสกใดๆคุณไปหยิบมาใช้ได้เลยคุณไม่มีเงินไปบูชาพระหรือคุณฉุกเฉินจวนตัวคุณมีเหรียญท่านอยู่มาพก แล้วก็ถ้าคุณมีเหรียญ ฉุกเฉินมาก <laughs> อยากได้สิ่งยึดเหนี่ยวมีแต่เหรียญกระสาบแต่เป็นรูปท่านคุณก็ขออธิษฐานขอเลยขอให้ขอถอนจากการเป็นกระสาบผมขอใช้เป็นแบบที่ยึดเหนี่ยวจิตใจขอบารมีท่านเป็นที่พึ่งขอเลยนะท่านเป็นพระโพธิสัตว์ใหญ่ผมยืนยันเลย พลังท่านยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับยอดเยี่ยมมากจริงๆแล้วก็ถ้า ถ้าใครมาพูดมาดินทาเรื่องท่านในในเรื่องไม่ดีนะ คุณก็คุณก็เฉยๆไว้แล้วกันเฉยๆไว้คือไม่จำเป็นต้องไปเถียงทะเลาะอะไรกับเขาแต่ว่าอย่าเอาตัวเราเข้าไปเสี่ยงเพราะว่ามันเป็นกรรมหนักนะผมบอกเลย คือไม่ปกติแน่นอนนะอยู่ๆจับเหรียญ ที่เขาเคยเป็นคนธรรมดาแล้วเขาเพิ่งตายไปนี่พูดแบบในฐานะที่ท่านเป็นคนคนหนึ่งนะคือ ท่านเพิ่งตายแต่ว่า พลังขึ้นมาแบบนี้อันเนี้ย ไม่ปกติไม่ธรรมดาผมก็เพิ่งเคยเจอผมก็ตกใจมากเป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่ผมตกใจจริงๆก็ขอสรุปอย่างนี้นะครับเหรียญของพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้านะไปหามาได้ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกก็ดีนะไม่ได้ผ่านการเป็นกษาปณ์มาก่อนก็ถือว่ามีรูปลักษณ์ของพระโพธิสัตว์ติดมาด้วยนะถ้าเรื่องซึ่งรูปของพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านมีกระแสมีพลังอยู่ในนั้นนะเหมือนรูปของหลวงปู่ดู่รูปของหลวงพ่อกวย ก็มีพลังนั้นเหมือนกันท่านก็เวลาพกมาก็หมั่นอาราธนาอธิษฐานบ่อยๆนะครับแล้วก็เวลาทำบุญอะไรก็ นึกถึงท่านคิดถึงท่านเนาะนะครับ ผมต้องขออภัยที่ไม่ได้ใช้ราชาศัพท์นะครับถือว่าเล่าสู่กันฟังให้ฟังกันง่ายๆแบบกันเองเนาะ สวัสดีครับ